เอา
เอ้ยโยนเต็มบ้านแล้ว เมื่อเมื่อกี้ทำอะไรน้องหัวเรา น้องทำตะกร้าหล่นใช่ไหม
哈哈
ทำยังไงอ่ะ
哈
อ่ะ
哈哈哈哈
ทำแบบนี้ไหนถอย
还要呃，
<laughs>
哈哈哈哈，哎呀，哈啦哈的，哈啦哈的，
ว่าทำไมนะ
哈哈，
ฟูมาเอาขาออก
เห็นเธอ
โอ้ ย
เออได้เออเออสีดาเธอ มาถ่าย
ฟูมาจะขี่ฟูมาจะขี่
ชีชาชีเอา
ไม่เอากลัว
เอาเธอเหรอ ได้ได้เถอะ ไหนที่ อ่าค่ะค่ะเธอเธอเธอ
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ
เธอเธอ อ่าอ่า อ่า
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันดีๆแล้วเมื่อกี้นี้ดีแล้ว น้องไม่ลง
เอา เอาไหน นี่มาเธอเธอนะ เออ นะนะ นะนะนะ
จะลงไหมจะลงไหม ไอเฮียถามจะลงไหม ไม่ลงน้องไม่ลง
เอาหรอ
เออ Polar ลงนะ
นอนนะ
ลงไหม
ไอ้เอา เธอ หาที่โห หาที่โห
เอาเสาใส่ลงไป เก็บเสาลงไป
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ไกวไกวเปให้มันไกวเปให้มันนอนอ่องอ่องเอ